คลิปนี้เขาบอกว่านายกเนี่ยแต่งตัวไม่รู้กาลเทศะนะครับ เดี๋ยวดูกันว่า ไม่รู้กาลเทศะยังไง ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นยังไงนะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีวันนี้ช่วงเที่ยงลงไปพื้นที่หน้างานด้วย แล้วที่นายกลงไปในพื้นที่หน้างานนะก็จะไปให้กำลังใจนะแล้วก็มีการพบปะกับอาสาสมัครจากหลายประเทศนะผู้แทนกองบัญชาการกองทัพไทยนะผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติมูลนิธิต่างๆนะแต่ที่มีคนติงกันก็คือชุดที่นายกลงไป
อืม
คือไปในไซต์อย่างที่เราย้ำนะ
ค่ะ
จุดที่นายกไปเนี่ยคือจุดเดียวที่ยังมีการปฏิบัติภารกิจค้นหาและช่วยชีวิตอยู่เห็นว่าเจ้าที่ทุกคนอยู่ในไซต์งานเนี่ยนะก็จะมีชุดนิรภัย
ใช่มีหมวก
ใส่หมวกนะ
ค่ะ ชุดธรรมะทแมง
แล้วก็ปรากฏว่าไทยรัฐได้มีการนำเสนอภาพนี้ออกไป เป็นภาพที่นายกกำลังเดินไปในพื้นที่
ใส่ส้นสูงใส่กระโปรงยาว
อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ ภาพนี้นะกลายเป็นภาพที่มีการแชร์กันเยอะมากแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันแหลกเลย
ค่ะ
เพราะเป็นการแต่งกายไม่เหมาะสมกับสถานการณ์และสถานที่ ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับนะ ว่าไม่เหมาะจริงๆฮะ
อืม
ท่านนายกต้องตระหนักว่าตอนนี้การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ภารกิจสำคัญสร้างความเชื่อมั่นไปแก้ปัญหาเรื่อง ข้อมูลข่าวสารถูกแล้วแต่การลงไปพื้นที่ไปให้กำลังใจต้องมีการเตรียมการ
ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นไง เหมาะสมไหม ถูกกาลเทศะหรือเปล่านะครับ ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูแต่ว่าก็อย่าเข้ามาเที่ยวด่ากันอะไรกันนะครับไม่ดี